สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม Titan Online ภาค 2 นะครับผม โอเค เรามาสร้างตัวละครกันเลยครับผม เกมนี้ไม่มีอาชีพให้เลือกนะครับผม เกมเนี้ยเราจะเล่นอาวุธอะไรก็ได้ครับผม จะมีอยู่ก็คืออันนี้คือกระบี่ครับผม แล้วก็หมัด ดาบ ทวน ธนู อาวุธลับ อ่ะ เราไม่มีอาชีพครับผม จะเรียกอาวุธอะไรก็ได้ แต่ว่าเราจะเล่น skill ตามสายอาวุธนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราใส่ชื่อก่อนครับ เพศ ทรงผม ชุด ผมจะเอาธนูแล้วกันครับผม สร้างตัวละครกันเลยครับ เกมนี้ดูจะเหมือนเกมเก่าครับผม แต่มันก็คือเป็นเกมเก่าจริงๆนะครับ ภาพไม่ได้สวยอย่างที่คิด แต่ระบบเกมเนี่ย สุดยอดครับผม เดี๋ยวรหัสปลดล็อกนี่ เดี๋ยวขอคัดแป๊บหนึ่ง โอเค รหัสปลดเราปลดล็อกรหัสแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเล่นอาชีพธนูนะ มีตังค์อยู่0 บาท เราจะต้องหาตังค์เพื่อ ใช้งานก่อนครับผม เพื่อใช้ตังค์ เพื่อเอามา ซื้อ skill นั่นเองครับผม เอา skill ตัวเบามากดเลข9ครับผม มันจะทำการวิ่งครับ มาคุยกับเจ้าเมืองเหรอครับ รายงานภารกิจ สะสมลูกแก้วข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เขาจะบอกว่าให้เราไปพบกับ ยอนชิงกล ยอชิงกล คนนี้ครับผม ยอชิกล รวบรวมลูกแก้ว 10 ชิ้นนะผม จาก monster ไปกันเลย เดี๋ยว ยังมีอีก quest หนึ่งที่เราต้องรับครับ quest อาวุธนั่นเองครับผม เดี๋ยวผมเล่นธนูนะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกอาชีพผม เดี๋ยวเราขอเป็นจอมเทพครับผม เปลี่ยนอาชีพละ มันจะมีให้เลือกสายคือจอมเทพแล้วก็จอมมารนะครับผม คุยกับคนนี้ครับ ของธนู โอเค ภารกิจของแหวนไม่มีครับ เอานะ skill ครับผม ผมจะอัพ skill ด้านต่อสู้ครับ ก็คือ เลือดครับผม ระหว่างเดินทางอัพเลือดไปด้วยครับ จะอัพได้สูงสุด30เลเวลครับผม จะเพิ่มค่า max เลือด แล้วก็เกราะ อัพก่อนครับผม อัพเกราะ ตอนนี้ผมได้กี่เลเวลแล้ว กดตัวนี้ครับผมเลข0ครับ เพื่อนั่งครับ โอเค อัพทำให้ฟื้นฟูเลือดเร็วขึ้นครับผม อัพฟื้นพลังด้วย เอาสัก20เลเวลก็พอครับผม20เวล เพราะว่าหลังเลเวล20ขึ้นไปใช้แต้มเยอะมากครับผม อันนี้เพิ่ม mana ครับผม ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้เยอะก็อัพแค่20เวลพอครับ แล้วก็นี่เป็นเกราะครับผม อัพ20เวลพอ เก็บแต้มไปทำอย่างอื่นบ้างครับ โอเค ลุกขึ้นได้ครับ ขอโจมตีนะ โจมตีให้เราคลิกเนี่ย เราสามารถโจมตีได้อยู่3อย่างครับผม ก็คือกดเลข1เราจะโจมตีแบบนี้ครับ level up ครับผม ต่อไปครับ เราสามารถกดคลิกแล้วก็กดปุ่ม A เพื่อโจมตีได้ครับ level up ครับ เรามีการโจมตีแบบพิเศษด้วยครับผม ก็คือคลิกเข้าไปแล้วก็กดปุ่ม control นะผม รัวๆ ตอนนี้เลเวล4นะ นี่ครับ จะเป็นการง้างและตีหมู่ด้วยครับ และค่า status นะผม ค่ากายเนี่ยจะเพิ่ม damage ของอาวุธระยะประชิดครับผม ค่าว่องไวจะเพิ่ม damage ของอาวุธระยะไกล กำลังจะเพิ่มเลือดครับผม ชีพจรจะเพิ่มค่าโจมตีด้วยเวท ด้วย skill สายธาตุนะครับ skill สายธาตุเท่านั้นครับ แล้วก็เพิ่ม max mana ครับผม แต่ผมอัพว่องไวนะครับผม จะได้เพิ่มโจมตีระยะไกลครับ โอเค ได้ลูกแก้วบ้างยังเนี่ย ได้มา1ลูกแก้ว โอ้โห พระเจ้า มันแย่มาก โอ้โห ตังมันหายากครับ ลูกแก้วมา2อัน อ่ะ เดี๋ยวเราขอกลับไปเมืองครับผม มันยังไม่มีตังค์ซื้อ skill อ่ะ ผมขายได้ไปถึง150ครับผม ลำบากแท้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจหนึ่งครับผม ชื่อว่าจับขโมยครับ ต้องไปรับภารกิจที่ หัวหน้าหมู่บ้าน นี่มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวถามคนนี้ก่อน พิธาโทจาอู ผมว่า ผม ไปเวลตามปกติดีกว่าครับผม ไปที่โอทูมวัน ไปที่ฉางอันดีกว่าครับ ไปทับอีซา ไม่เอาเราไปฉางอันเลยครับผม ตราบใดเราจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีตังค์ซื้อ skill ครับ นะ skill วิ่งเรามีแค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยๆไปครับผม เดี๋ยวไปที่ฉางอัน เดี๋ยวเราไปที่ฉางอันกันก่อนครับผม โอ้โห เดินช้า เดินช้า เสีย mana ด้วยนะ เสีย mana เป็นเปอร์เซ็นต์ครับผม วันนี้เราอยู่ที่เมืองฉางอันครับ เดี๋ยวเราจะไปที่วาซองจี ก็ใครเล่น Dark Story ก็เหมือนเดิมครับผม ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ item จะ มันเป็นมี item ใหม่มาเพิ่มขึ้น patch ใหม่ครับผม ค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่องไป ย่องช้าหน่อยไม่เป็นไร เอฟเฟกต์ แสงรีจุติบวกเซต9ชิ้น อัปเดตอะไรวะ แล้วตอนนี้เราถึงวาซองจีครับผม หลายคนก็อาจจะอ่านว่าวาดองจีก็เป็นไปได้ครับ มันอ่านได้2อย่างครับผม นี่อ่ะ วา วาสวออาชอ องจี หรือวาซองจีก็ได้ครับผม วาซองจี เราขออัพ skill ธนูครับผม อัพธนูนะ เพื่อเพิ่ม damage นะผม เมื่อเราเลเวล7ขึ้นไปสามารถอัพได้ครับ อ่ะ เวล30เลย ตอนนี้ผมเลเวลเท่าไหร่วะ FPS มันบังครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บ 13 ได้อะไรบ้างเนี่ย ไม่มี skill แล้วเนี่ย 16แล้วครับ เล่นแบบไม่มี skill เดี๋ยวเท่ากันนะ 17ครับ สมิง สมิง ตังยัง0 บาทเหมือนเดิมครับผม โอ้ เวล20แล้ว ขออินหินถ้ำ คอนอินหินถ้ำ ตีไป เอ๊ะรู้สึกว่าผมปิดไอ้นี่ไว้ครับผม ปิดตั้งค่าข้อความไว้ครับ มันก็เลยไม่สะดวกมันไม่แสดง EP ที่เราได้ครับ ต้องขออภัยด้วย <laughs> ไม่ปิดมันเฉย ตีมัน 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 ผมจะเลเวลขึ้นช้าแล้วครับ เราไปที่อื่นกันดีกว่า มัน ไม่ยอม drop ตังค์ให้อ่ะ อยากได้ตังค์อ่ะ ไม่ drop ตังค์ให้สักบาท พระเจ้าจอร์จมันแย่มากครับผม โอ้โห บาทเดียวก็ไม่มีครับ มันแย่มาก แหวน เย็ดเค ไม่ drop ตังค์แต่ drop แหวนครับผม เอาแหวนไปขายดีกว่า จะได้มีตังค์ซื้อ skill ครับ รันทดอ่ะ จำเป็นต้องเอาแหวนไปขายเพื่อซื้ออ่ะ skill เดี๋ยวเราไปที่ลูกอย่างก่อนนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ลูกอย่างครับ มันทนมากไม่มี skill อ่ะ นี่ครับคนขายตำราครับผม เดี๋ยวไปดูที่คลังกันก่อนครับผม คลังเนี่ยจะมี item ให้เราด้วยครับ ผู้เล่นใหม่ มีไหม ไม่มี ไม่มี มันไม่มี ไม่มีอะไรให้ผู้เล่นใหม่เลย เฮ้ย คนขาย skill ที่ไหนวะ เนี่ย17 บาท ไม่มีปัญญา คือ skill ละ150ครับผม ไม่มี มันซื้อไม่ได้ มันซื้อไม่ได้ นี่ขนาดจะลงทุนเอาแหวนไปขายเนี่ย อ้าว เราไปที่ถ้ำหินโยงก่อนก็แล้วกัน อยากได้ skill ว่ะ เฮ้ย ไม่มี skill ให้ บาทเดียวก็ไม่ได้ครับผม มา ค่อยตีไปครับ หรือจะไฟ ได้ส่งมาครับ อัพ ว่องไวเยอะครับผม เสียงเกมให้มันดังกันเลยวะ ขอลดเสียงเกมแป๊บนึงครับ เสียงเกมแม่งดังเวอร์ครับผม อัพรัวๆ แล้วก็ skill วิ่งใหม่ครับผม สามารถอัพได้ตอนเลเวล25นี่แหละ นี่ครับ ลากมาใส่เลย สักมีตังค์สักบาทไหมเนี่ย กล่องตังค์อ่ะ เกี๊ยวซ่าใหญ่ วิสาต้นไม้ อัพ skill ไป ไม่มี skill ไม่มีตังค์ซื้อ skill อะ เลิกแม่ง อัพว่องไว อัพว่องไว แล้วไปสายโจมตีธรรมดา แล้วแต่ EP เท่านั้นครับผม เราสามารถตั้ง auto bot ได้ด้วยครับผม จะนั่งเมื่อ HP 10% ใช้ item ไม่มี item อยู่แล้วครับ รัศมีก็50เงี้ย จะตี auto เลยครับผม ไปนอนหลับกันได้เลย คัดเลยครับผม โอ้โหครับ ในที่สุดชีวิตของผมก็ได้หีบอันนี้สักทีครับผม ได้ตังมา 2,000 ครับ โอ้ชีวิตดีขึ้น ตัง 2,000 เกมนี้แบบน้ำตากระเด็นครับ ชีวิตอ่ะ โอ้โห พระเจ้า กว่าจะได้หีบสมบัติ ได้ตังครับผม สุดผมก็ซื้อ ตำรา skill ได้แล้ว นี่ครับผมธนูเย้ยเมคาผมซื้อมาเลยครับ เรียนเลยครับผม เสร็จแล้วก็ ธนูพิชิตมาร ตามด้วย skill นี้ครับผม ลมแห่งการฟื้นคืน แล้วก็ทลายภูผา ยังมีวิชาทลายเกาะอีกครับผม โอเค เอานี่ไว้นี่ เอานี่ไว้ แถวนี้กัน วิชาทลายเกาะไว้แถวนี้กัน ทลายภูผา แล้วก็ฮิวครับผม ฮิวไว้2โอเค มานาไว้3ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่นันจูครับผม เลือกตัวละครเลย เลือกตัวละครจะกลับไปจุด save ล่าสุดนะครับผม มากว่าจะได้ โอเค นี่ครับผม จุดนี้เลยครับ จุดเกเวลครับผม กลายเป็นว่าปรับเสียงเนี่ยเบาเกินไปครับ เข้าไปเลยนะ ต้องสร้างปาร์ตี้ด้วยครับ แล้วค่อยเข้า 16 นาทีผมจัดการไอ้พวกเลเวล90ให้ได้ครับ กากครับพวกนี้ 2ทีตาย เลเวล30เลยครับ กด9วิ่งไปวิ่งไป โอ้โห เสียงเบาไปเสียงดังไปไหม เวลาที่โดนศัตรูเยอะครับผม เสียงมันจะโคตรดังครับ โอเค จัดการแล้วครับผม ภารกิจต่อไปครับผม ตีมัน โอเค เหลือ33หนึ่งที่ เรียบร้อย อ้าว level up กระจุยกระจายครับผม เรียบร้อย โอ้ลากลากลากมันรวมๆเลย ฆ่าทีเดียว โอเค ไปนู่นอีก บัฟนี่ครับผม ทลายภูผา เพิ่มพลังป้องกันครับ ไปกำจัดหมายเลข2ตายให้หมด ตอนนี้ skill ผมเลเวล5แล้วธนูเย้ยเมคาครับผม เรียบร้อยครับ ลากรวมๆกัน เรียบร้อย ยิงไป ภารกิจต่อไปผมกำจัด monster ครับ ไล่ให้หมด จัดการให้หมด ผมแนะนำให้ เคลียร์ monster ทั้งดันเลยครับผม จะทำให้เราเนี่ย up level เร็วครับ อัพ stat ผมลงว่องไวรัวๆครับ จะได้เพิ่มพลังโจมตีครับผม แล้วก็รัศมีของ skill ด้วยครับ นี่ครับ โอ้ ข้างหน้าเยอะมาก ข้างหน้านี่เยอะครับ ตีมัน level up level up ตียิงถอย skill นี้เหมาะสมสำหรับการยิงเดี่ยวครับผม เนื่องจากมันไล่ไวครับ เหมาะสมสำหรับการใช้ PVP นี่เองครับผม โอเค เลเวลมาเลเวล90อ่ะ เจอ item ภารกิจของเราแล้วครับผม ยิงมัน เลเวล40เลยครับ ถอย ถอย ภารกิจสำเร็จครับผม นำพลังงานไป โดยใช้หินเซียวสโตน ได้หินเซียวสโตนแล้วครับ ภารกิจสิ้นสุดครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เจอมอนก็ตีให้หมด วิสโล ตีติดสโลด้วยอะ ได้ EP เยอะพอสมควรครับ โอเค เทียบครับ ยิงมู โอเค เปิดท่าโกรธครับผม ยิงไป ธนูพิชิตมาเลเวล3เคลียร์มอนตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวตัวให้พร้อมครับผม พร้อมเจอบอสเลย ข้างหน้านี้เป็นบอสครับผม เตรียม skill heal ไว้ดีๆฆ่าลูกน้องก่อนครับ ลด damage แล้วด้วยอ่ะ ตาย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  skill heal นี่มันเบามาก มานาครับ มันเบาอ่ะ โอเคปราบบอสครับ ไปมัน เรียบร้อยผม โอ้ ได้หิน โอ้โห ได้กระเป๋าโสมครับ แล้วหินปานคุณภาพสูงด้วย จอกรอบ เรียบร้อยครับ ภารกิจสำเร็จครับผม โอเค เอาละ เดี๋ยวเราเจอใหม่ในเกมหน้าครับผม เกมนี้ผมก็ขอรีวิวไว้ในเพียงแค่นี้ก่อนครับผม ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ